เรียกร้อนเลยตก
นี้นะครับ
ขอบคุณมาก
ครับเราเริ่มตั้งขบวนเนาะตั้งเป็น
ครับ
รอคณะนางรำอยู่
ไม่จะไปเที่ยวน้ำเจ้าดิ เราจะตั้งขบวนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินวนรอบโบสถ์สามครั้งนะครับ สามรอบนะครับ ใช่ครับเดินรอบโบสถ์สามอันนี้กำลังรอขบวนนะครับ รอขบวนนะครับ
ภาพไม่ชัดนะคะ เป็นเพราะว่ายูทูบเบอร์เยอะมาก
วันนี้งานบุญนะครับ งานบุญนะฮะ
ต้องไปอยู่ฝั่งโน้นจะได้ร่มๆครับ
มาร่วมบุญกัน
ครับ
นี่พี่ชิดมาหล่อมากครับสวัสดีครับพี่ อ่า
เขาเรียกว่ามาดกำนัน
มาดกำนันเหรอแม่นบอ
กำนันซิด
กำนันชิด <laughs> กำนันชิดนะฮะ ตอนนี้ก็รอพิธีการเตรียมแห่เตรียมเอ่อแห่รอบอุโบสถนะครับ
ยอดแห่มาสามร้อยแล้วโจ้วะเต้อ
สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาก็อนุโมทนาบุญสาธุสาธุกับ
แล้วของเจ้าของล่ะ
มาเด้อมาเด้อจ้านะครับตอนนี้อยู่ด้านหน้าเลยนะ
ทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ
โอ้ดูเบิ่งอยู่เจ็ดคน
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านกกตูมนะครับเป็นวัดที่ห้าแล้วนะครับ
หนึ่งมาเนี่ย เอาพิมพ์นี่ของนี่อ่ะ
เป็นบุญกฐินของลุงพลนะครับผม
ยัง
เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ที่ร่วมส่งพลังบุญมานะครับเนาะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ
แถวนู้นแหละ น่าจะถ่ายคลิป
วันนี้นะครับเป็นวันที่ แปดนะครับ อ่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะฮะต้องขออภัยนะฮะยี่สิบเก้าเวลา
เก้า
ตอนนี้เวลาในประเทศไทยนะครับแปดโมงห้าสิบสองนาที
ตอนนี้แสงจ้านะครับ ตอนนี้ลุงพลก็ตั้งขบวนรอแล้วนะครับ รอแค่เวลาเลิก เลิกนะครับ ในการแห่รอบอุโบสถนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรอเวลานะครับ ในการแห่ กฐินนะครับ ต้นที่ห้าของลุงพลนะครับ ที่วัดบ้านกกตูมนะครับ
คนบ้านกกตูมนะครับ
พี่รอมาดีครับ ตอนนี้ก็มีคนมาขอถ่ายรูปนะครับ ดูบรรยากาศในงานนะครับ เอฟ ซี มียูทูบเบอร์เพียบครับผมวันนี้นะ ไปแล้วนะครับเริ่มแห่
เราจะต้องเดินรอบโบสถ์สามรอบนะครับ เปิดเปิดเปิดเพลง แห่บุญกฐินนะครับ ม่วนซื่นวัวแซวเด้อพี่น้องครับ เรามางานบุญนะครับเขาต้องมาเขาต้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โหใหญ่ลองม้วนนะครับม้วนม้วน จะได้ขาดพี่พันธุ์ด้วยนะครับพี่พันธุ์ถือกล้องนะครับไม่งั้นได้เข้าร่วมเฟรมนะฮะ โอ้โหพี่โอ๊ตเชียงใหม่เรา โอ้โห แอดมินเรานะฮะแอดมินช่องเราเลยนะฮะเอาละครับโปรยทานแล้วนะฮะตอนนี้ มามาพี่น้องมาม่วนน้ำกันเด้อนะครับ อ้าว
การโปรย
พี่เอ็มสวัสดีครับ
โปรยข้าวนะครับเป็นข้าวสาร
ฮะยายลองเมื่อยแล้ววะ โอ้เพิ่นเปลี่ยนเพลงโอ้ยกำลังม่วนนะครับ เพิ่นเปลี่ยนเพลงเพิ่นเปลี่ยนเพลงเดินต่อครับเดินต่อ ยายลองกำลังม่วนนะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> ดนตรีขอจวดๆหน่อยนะครับ
เจอเจอนะครับ
<laughs>
อยู่กับพี่ไทยบ้านนอกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเป็นที่สัญญาณมันมันเยอะค่ะ เป็นทุกคนเป็นทุกช่อง เป็นทุกช่อง
สัญญาณหมุนไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี แย่งสัญญาณกันนิดนึงเด้อ
ได้ครับทุกคนผมได้มาได้แล้วนะฮะ
พี่หนึ่งมาแล้ว
โปรยทานนะครับโปรยทาน
เก็บใส่กระเป๋าครับ แม่แมวครับแม่แมวนะครับแม่พี่โก้นะ อันนี้คือหนึ่งรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบแล้ว
อันนี้ครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะถอยออกมาอยู่ตรงนี้นะครับผู้หมวดสวัสดีไม่ใช่นะครับสวัสดีครับพี่ อ่ะแอดก็จะถอยให้ดูบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้รอบที่หนึ่งนะครับครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศในงานนะครับ
ขบวนนางรำเราก็มาอีกเช่นเคยนะคะพบกับชาวบ้านเนาะ รอบโบสถ์นะคะสามรอบนะคะได้แล้วหนึ่งนะคะ เดินแล้ว
พอสมควรนะครับคนเยอะ ก็โอเคชาวบ้านก็โอเคนะ รอบที่หนึ่งผ่านไปนะครับ
เอา เอาอีกแล้ว
ทำไมเปลี่ยนเพลงเร็วจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาก่อน
ก็มีผู้เอาบุญแล้วเนาะไม่ได้ดนตรีดนตองนี่
จวดจวดจวดนะฮะ อ่ะรอบที่สองนะครับ เอฟ ซี อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ